สวัสดีค่ะ พบกับลูกแก้วเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะ แก้วมีรถกระบะมารีวิวกันค่ะ จะเป็นเจ้าตัวนี้เลยนะคะ Toyota Revo Smart Cab 2.4 J Plus Z Edition ปี 2019 ค่ะ บอกเลยว่าคันนี้พิเศษมากๆนะคะ เลขไมล์ของเขาเพียงแค่ 19,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ ราคาคันนี้อยู่ที่ 519,000 บาทค่ะ และต้องแจ้งไว้ก่อนเลยว่าคันนี้ยังไม่ได้เก็บงานนะคะ แต่ไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะ คุณลูกค้าถ้าได้ไปปุ๊บ ร้านบอยรถบ้านยินดีบริการเก็บงานทุกชิ้นทุกจุดของรถคันนี้เลยค่ะ เอกลักษณ์ของคันนี้คือคันนี้เป็นตัว Z Edition นั่นเองค่ะ ที่แก้วนำมาเสนอเพราะว่าตัวนี้เนี่ยตัว Z Edition เนี่ยหน้าของเขานะคะจะเป็นหน้า Rocco และทาง Toyota ยังบอกอีกว่าที่ให้ชื่อว่า Z Edition เนี่ยตัว Z เนี่ยมาจากตัวแต่งแซบหรือว่าแต่งซิ่งนั่นเองนะคะ ก็คือเอาใจสายแต่งรถนั่นเองค่ะ เอาไปแต่งต่อได้แบบบอกเลยว่าหล่อขึ้นไปกว่าเดิมอีกนะคะสำหรับด้านหน้าคันนี้หล่ออยู่แล้วเนาะเรามาดูดีกว่าว่าคันนี้ให้อะไรเรามาบ้างนะคะสำหรับด้านหน้านะคะก็จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ แบบนี้แล้วก็มาพร้อมกับไฟนะคะ multi reflector แบบฮาโลเจนค่ะ ไฟตัดหมอกคู่หน้าเขามีมาให้เรียบร้อยแล้ว พร้อมกับการตกแต่งโครเมียมนะคะ กรอบไฟตัดหมอกนั่นเองค่ะ สวยงามมากๆนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับสีเทาเข้มแบบนี้เลยสำหรับคันนี้นะคะเป็นล้อกระทะขนาด 15 นิ้วค่ะ แล้วก็มาพร้อมยางโยโกฮาม่าเลยนะคะ ยางเนี่ยเป็นยางปี 19 เลยนะคะ ถือว่าสวยงามแล้วก็ใช้งานได้ยาวๆเลยนะ ด้านข้างของเขาค่ะก็จะมีกันสาดมาให้นะคะ กระจกนะคะจะตกแต่งมาโครเมียมค่ะ แล้วก็เป็นกระจกไฟฟ้าเนาะแล้วก็มีไฟเลี้ยวในตัวด้วยค่ะด้านข้างก็จะเป็นสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คันนี้เป็น smart cab นะคะ cab ของเขาก็จะเปิดได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันก่อนนะคะ นี่ไงตัวนี้นะคะเป็นสติกเกอร์ Z Edition ที่แก้วบอกไปนะคะ ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัว Z ตัวแต่งซิ่งนะคะ แก้วเดาว่าวัยรุ่นหลายๆ คนน่าจะชอบเนอะเพราะว่าสมัยนี้นะคะที่เราเห็นกันนะคะ รถเจ้าตัวนี้เนี่ยแบบขับขี่บนท้องถนนเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะว่าความหล่อของเขานั่นเองค่ะสำหรับด้านหลังนะคะ ก็จะมีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้ค่ะ พร้อมกับชื่อรุ่น Toyota นะคะ แล้วก็ Toyota Revo ค่ะ ด้านหลังนะคะ ใครที่จะนำไปขนของนะคะ ก็สามารถนำไปขนของได้เช่นเดียวกันค่ะ คันนี้นะคะ อย่างที่แก้วบอกไปว่าเรายังไม่ได้เก็บงานให้นะคะ ถ้ามีจุดไหนบางจุดที่เห็นในกล้องเนี่ยแก้วต้องแจ้งไว้เลยนะคะ เพราะว่าเรานะคะจริงใจกับคุณลูกค้าเลย เพราะว่ารถมาถึงปุ๊บ ลูกแก้วก็หยิบมารีวิวปั๊บเลยนะคะ อันนี้ก็คือรวดเร็วทันใจนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันบ้างนะคะ ว่าภายในห้องโดยสารของเจ้าคันนี้เนี่ยเขามีฟังก์ชันอะไรมาให้เราบ้างค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันค่ะ ตอนนี้แก้วก็อยู่ภายในห้องโดยสารเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับด้านในเนี่ยต้องบอกเลยว่าให้ดูเลขไมล์เป็นอย่างแรกเลยนะคะ เลขไมล์คันนี้นะคะอยู่ที่ 19,573 กิโลนะคะ โดยประมาณก็คือ 19,000 นั่นเองบอกเลยว่ารถปี 19 ใช้งานมา 19,000 กว่ากิโลเนี่ยถือว่าน้อยนะคะสำหรับการเฉลี่ยนะคนเราจะใช้รถอยู่ที่ประมาณ 20,000 ถึง 30,000 กิโลต่อปีนะคะสำหรับคันนี้แก้วบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ และด้านในนะคะเขาจะมาในคอนโซลนะคะเป็นสีดำนะคะ เบาะก็เป็นเบาะผ้าสีดำเช่นเดียวกันนะคะ คุมโทนสีดำมาหล่อๆเลยนะคะ แล้วก็เครื่องเล่นของเขานะคะ สามารถเล่น CD ได้นะคะ FM AM USB AUX นะคะ สามารถเชื่อมต่อได้เลยนะคะ ระบบแอร์ของเขาเป็นระบบแอร์ manual ค่ะ แล้วก็เกียร์ของเขานะคะ เป็นเกียร์ manual เช่นเดียวกันค่ะ 6 speed เลยนะคะ มีช่องนะคะเก็บของนะคะ วางบริเวณคอนโซลกลางเนี่ย support ถือว่าได้ดีทีเดียวเนอะแล้วก็ช่องใส่แก้วน้ำของเขาคันนี้ก็มีมาให้นะคะ หลายจุดอยู่นะคะ และคันนี้นะคะมีถุงลมนิรภัยให้ถึง 3 ตำแหน่งด้วยกันค่ะ ก็คือคู่หน้านะคะ แล้วก็ บริเวณเข่าของเราค่ะสำหรับคันนี้นะคะยังมีคู่มือมาให้อีกด้วยค่ะ นี่คู่มือนะคะ ติดรถมาเลยแบบนี้เลยนะคะ สามารถวางใจได้เลยค่ะ ถ้าใครกำลังสนใจ Revo คันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันดีกว่านะคะ อย่างที่แก้วบอกว่าเขาเป็น smart cab ก็คือ cab เปิดได้นั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาเปิดได้กว้างขนาดไหนค่ะ สำหรับ cab ของเขานะคะ ที่แก้วชอบมากๆเลยก็คือเขาสามารถเปิดได้กว้างนะคะ ถึง 180 องศาเลยนะคะ ในแนวระนาบของเขานะคะ บอกเลยว่าขึ้นลงสะดวกมากๆนะคะ แล้วก็บริเวณ cab ก็คือแผงประตูของเขาเนี่ยมีช่องนะคะ วางขวดน้ำวางของนะคะ support เรามาให้อีกด้วยค่ะ ด้านหลัง cab ก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ นุ่มๆ นิ่มๆ บุมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกคนได้ยินไหมคะ ตอนนี้คือเราติดเครื่องอยู่แล้วก็เสียงท่อรถคันนี้นะคะ แก้วต้องบอกไว้ก่อนว่าคันนี้เนี่ยเขาอะเปลี่ยนท่อเดินใหม่มานะคะ ทั้งรถเลยนะคะ ก็คือว่าเจ้าของเดิมเปลี่ยนมานั่นเองนะคะ เดี๋ยวแก้วจะทดสอบเสียงให้ดูนะคะ 1 2 เป็นยังไงกันบ้างคะ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าถึงแม้ว่ารถเนี่ยเขาจะเปลี่ยนท่อมานะคะ แต่ว่าห้องเครื่องของเขาเนี่ยยังเป็นห้องเครื่องเดิมๆอยู่เลยนะคะ ไม่ได้ผ่านการดัดแปลงเครื่องยนต์มาเลยนะคะ แค่ท่อเท่านั้นที่เจ้าของเขาเปลี่ยนมา เดี๋ยวแก้วพามาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างนะคะ ว่าเป็นยังไงค่ะ นี่สำหรับห้องเครื่องของเขานะคะ เป็นเครื่อง 2,400 ซีซีนะคะ คันนี้นะคะพละกำลังอยู่ที่ 150 แรงม้านะคะ แล้วก็แรงบิด 343 นิวตันเมตร มาพร้อมกับระบบเบรก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD เลยนะคะ เดี๋ยวแก้วจะให้กล้องดูซูมเข้าไปชัดๆนะคะ ว่าท่อที่เขาเปลี่ยนมาเนี่ยทั้งเส้นเนี่ยอยู่ตรงไหนนะคะ แต่ว่าบอกไว้ก่อนว่าห้องเครื่องเนี่ยเรารับประกันห้องเครื่องเดิมๆเลยนะคะ ไม่ได้ผ่านการแปลงสภาพมาเลยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะไม่ผ่านการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือไฟไหม้แน่นอนนะคะ ไม่มีรอยชนหรือรอยบุบอะไรมาเลยนะคะน็อตที่ฝากระโปรงยังอยู่ครบนะคะ นี่สวยงามมากๆสำหรับห้องเครื่องคันนี้นะคะ บอกเลยว่าไม่มีกลิ่นอับชื้น ผ่านการจมน้ำอะไรแบบนี้ไม่มีแน่นอนนะคะ บอยรถบ้านของเรารับประกันโครงสร้างเลยค่ะ สำหรับใครที่กำลังตามหานะคะ เจ้า Revo Smart Cab Z Edition ตัวนี้นะคะ ใครที่กำลังคิดว่าอยากได้ไปครอบครองนะคะ ไปแต่งเสริมหล่ออีกสักนิดหน่อยนะคะ คันนี้แก้วบอกเลยว่าฮอตมากๆนะคะ แล้วก็ต้องมีของมันต้องมีนะคะ เน้นย้ำกันอีกครั้งนะคะสำหรับ Toyota Revo Smart Cab 2.4 J Plus Z Edition ปี 2019 คันนี้นะคะ เลขไมล์เพียงแค่ 19,000 กว่ากิโลเท่านั้น ราคาคันนี้อยู่ที่ 519,000 บาทค่ะ ใครสนใจคันนี้นะคะ คอมเมนต์ด้านล่างได้เลย หรือว่าจะติดต่อเข้ามาในช่องทางของบอยรถบ้านนะคะ เดี๋ยวแก้วจะขึ้นไว้ให้ด้านหน้าเนาะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องฝากเจ้ากระบะตัวนี้ไว้ด้วยนะคะ แต่งซิ่งแต่งหล่อบอกเลยว่าเอาอยู่นะคะ สามารถเข้ามาได้ที่ร้านของเราเลยนะคะ เปิดบริการทุกวันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ แก้วต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมนะคะ มาที่บอยรถบ้านมีครบจบทุกรุ่น สวัสดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube บอยรถบ้านด้วยนะคะ